สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรพลเมืองรัก กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามโรงเรียนเชียนชม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการสวมหมวกนิรภัย สาม ขั้นตอนอย่างถูกต้อง ขั้นตอนที่หนึ่ง สองนิ้วบริเวณหน้าผากเหนือคิ้ว เพื่อวัดระดับการมองเห็น ขั้นตอนที่สอง สองนิ้วข้างหู เพื่อวัดว่าสายคล้องหูหรือไม่ ขั้นตอนที่สาม สองนิ้วใต้คาง เพื่อวัดว่าสายรัดคางหลวมหรือแน่นจนเกินไปหรือไม่ สำหรับการนำเสนอก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ